สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งงานกับ Nissan Almera ตัวใหม่เลยนะครับผมตามรถครับ เมื่อตามรถนะครับ ตัว Daylight Audi ครับ จะทำงานทันทีนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดความสว่างครับ ด้วยชุด Projector Bi-LED ครับผมตัวนี้เป็นรุ่น Hella สี่สิบกำลังไฟที่ สี่สิบ วัตต์นะครับ เปิดไฟหรี่ครับ เมื่อเปิดไฟหรี่ครับ ก็จะติดเป็นวงแหวน Bm Style ครับพร้อมกับ Devil Eye ตาสีน้ำเงินสีฉ่ำเลยครับ ขอทางครับ ตัว Daylight ครับ มีไฟเลี้ยวในตัวครับ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ trail running ครับ ไฟเลี้ยววิ่งสวยๆนะครับ Devil Eye ตาฉ่ำๆเลยนะครับ ปิดขอทางครับ เปิดไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำครับ ตัว Devil Eye จะตัดการทำงานให้อัตโนมัติเลยครับ เรามาชมแสงหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งมานะครับ ขนคมๆนะ แสงเข้มๆนะครับ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงตัวรถและนอกตัวรถสว่างไม่ต่างเลยนะครับ ทางร้านมีข้อตั้งไฟระดับมาตรฐาน ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ